ดับไปแล้วค่ะ
ไม่เสียง
ทรงช่าง แคนวาสเหรอ แคนวาสป่ะอย่างงี้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่แคนวาสแคนวาสแล้ว
อืม มันร้อนนะ ยัง
หรือว่ายังหรือว่ายังไม่แคนวาส ทุกคน มาแล้ว เมื่อวานป่ะเราลงเมื่อวานป่ะเนี่ย
ใช่
พี่หนูลงของจนหนูลืมแล้วว่าอันไหนลงอันไหน ลงมาเมื่อวานจ้า วันนี้เปิดให้
อืม
ตามคำเรียกร้องตามคำขอ ไม่รู้ใครขอมาสองสามวันแล้ว
อืม
อืมกันไฟใช่ไหม กางเกงกันไฟ โอ้ยเลิศปัง มา เวสปอยชาย ป้ายส้มในตำนาน เหมือนเดิม สักครู่ ใครรอใครขอมานะคะ มาแล้วมาแล้ว เปิดกางเกงเวสปอยชายป้ายส้ม ใส่แคปชั่นกันเลยนะทุกคนจะไม่รู้ว่าเราเปิดอะไรนะจ๊ะ โอ้ยใครรับอ่ะ อยากรู้เหลือเกิน มา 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 ลงเมื่อวานค่ะ เวทปอยค่ะ ลงใหม่นะ เวทปอยชายป้ายส้ม เหมือนเดิม ป้ายนี้ มีคาโก้ให้ลุ้น อุ้ย ตัวนี้เป็นห้ากระเป๋าค่ะ สวยเหมือนเดิม นี่ คาโก้ ใครรับตัวรีวิวได้ทุกตัวพิมพ์รับรีวิว โอ้ยคาโก้ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะทุกคนเอาจริง อุ้ย นี่ใครอยากได้
อื้อหือ
โอ้สวยอะตัวนี้
ชอบอ่ะ
ใครอยากได้
เลยใส่สวย
รีบนะ ใครพิมพ์อะไรมาแล้ว รับแล้วมีคนพิมพ์รับแล้ว
โอ้ย
ใครอ่ะโอ้พี่ดาดา
โอ้โห
สวัสดีค่ะพี่ดาเมื่อวานพี่ดาเอาอะไรไปอ๋อเมื่อวานพี่ดาเอาฮูด
อืม
พี่ดา ช่วงนี้พี่ดาเป็นอะไรกับไอ้นี่ปะ พี่ดาเป็นอะไรกับน้องคนนี้ปะ เมื่อวานก็ได้ไปนะสเวตเตอร์ฮูดค่ะสเวตเตอร์ฮูดวันนี้เอฟกางเกงเวสปอยก็เจอมาอีกพี่ดาดา
เออเป็นหมวก
พี่ดาดา ขอบคุณค่ะจัดไป โอ้ยเนี่ย คาโก้คือคาโก้นะต้องอธิบายสำหรับใครที่เป็น มือใหม่นะ เขาคือกางเกงเวสปอย ที่ อาจจะมีคาโก้ติดมา เลยเราเลยใช้คำว่าลุ้นนะคะไม่ได้เป็นกระสอบคาโก้ล้วนหรือไม่ใช่ว่าเฮ้ยทุกลูกคุณจะต้องได้คาโก้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เราใช้คำว่า ต้องลุ้นนะคะตัวนี้ทรงช่าง ทุกคนจะได้หรือไม่ได้นั้นก็ต้องไปลุ้นเอานะ นี่ คาโก้ อันนี้คือเราก็รีวิวกันสดๆเลยนะ แต่ลูกเนี้ยถือว่าได้เยอะมากนะพี่แต่ลูกอื่นก็คือต้องลุ้นนะ อุ้ยตัวนี้สวยอยากได้ คาโก้ตัวนี้สวยครับ หืมแต่ลูกนี้ออกคาโก้เยอะจริงพี่บางลูกอาจจะเจอแค่ตัวเดียวสองตัวสามตัวหรืออาจจะศูนย์ก็เป็นไปได้หมดนะ เนี่ย แต่ลูกนี้ถือว่าเจอเยอะมากพี่ คุ้มสุดพี่ดาด้าพี่ดาด้ามาจากไหน มาจากไหนมาถึงพิมพ์รับเลย อย่างคุ้มเลย อุ้ยตัวเนี้ยหล่อมากพี่ มันเป็นอ๋อทรง ทรงช่าง ทรงช่างอย่างหล่อเลยครับ นี่แรงแรง อุ้ย คุ้มเนาะ ลูกนี้คุ้มมากอ่ะพี่ นี่ แต่ป้ายเนี้ยหนูขายมาอื้อหือพี่หลายปีมากเป็นตำนานถึงได้ถึงได้เรียกว่า ป้ายส้มในตำนานเพราะว่าขายนานจริงๆ หุยเนาะตัวนี้สวยอ่ะ อย่างสวยเลย
อืม
เป็นกางเกงเวสปอยชายแต่จริงๆผู้หญิงใส่ได้พี่อุ้ยคาโก้ หูย่างคุ้มเลยอ่ะ โชมี โชมีปักโชมี ขาวแดง เจอขาจ้ำตัวหนึ่งค่ะ
โอ้พี่
อ้าวขาจ้ำเจอสองตัวพี่ บางลูกก็เจอบางลูกก็ไม่เจอนะขาจ้ำนี่ต้องบอกไว้เลย อืมนี่ค่ะกางเกงเวสปอยชายนะ ไซส์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บวกลบนะคะ งานดี งานดีงานแบบ ที่แบบไปได้ทั้งปีอะค่ะ อุ้ยมีลายสก๊อตมาตัวหนึ่งคุณพี่ ปกติไม่มีหรอก ก็แล้วแต่ลูกนะ ใครจะเอาทักด่วนนะ ส่งวันนี้ได้เลย กระสอบป้ายเขียนมาหนึ่งร้อยตัวนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เราก็เลยจะไม่ได้นับ ให้นะคะ ก็คือจะตามป้ายเขาเลย โชว์ให้ดูทุกตัวนะ ไม่ทันใช่ไหม พี่ด้ามาเร็ว เกงทำงานชายยังไม่มาพี่ด้าจ๋า ก็พอดีแหละพี่ด้าเอานี้ไปก่อน ได้พอดี ระหว่างรอ ระหว่างรอกางเกงทำงาน เอาเวทปอยไปพอดีเลยคุณพี่เอ้ย เหมาะเจาะ เนี่ยสวยไหมทุกคน สวยนะ ซักรีดยิ่งสวย อุ้ย เจมตัวนี้สวยมากเลยอะ ทรงลุง
มีเยอะเลย
ทรงลุง ขาจ้ำค่ะ ขาจ้ำบางลูกเจอบางลูกไม่เจอนะ
ยังไม่หายเลย
สีดำสวย ผ้าดีนะ <coughs> พี่รู้ไหมว่าหนูไปเดินดูในช็อปอะ พันเก้าอย่างเงี้ย พันเก้า มือหนึ่งอะ สุดยอดเลยอะ เจอลินิน เจอลินินตัวหนึ่ง เจออะไรก็ให้ดูหมดแหละพี่ เจออะไรก็บอกหมด <laughs> งานกระสอบอะเนาะ เราก็ ให้เห็นอยู่แล้วข้างใน ตัวนี้ซับในเป็นซับสกอตนะ ซับในเป็นซับสกอต นี่ใส่ทำงานใส่เที่ยวใส่ได้ตลอดนะ กางเกงรุ่นนี้นะ สวย เอาจริงๆผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้นะ ใส่ได้ทุกวัน ใส่ได้ทุกวัยด้วย วัยรุ่น วัยกลางคน วัยผู้ใหญ่ เอาไปติดร้านไว้นะ ชอบสีเนี้ย สีสวย
เสร็จแล้วครับ
เปิดคาโก้ขาสั้นไหมคาโก้ขาสั้นเปิดไปแล้ว พี่เปิดไปแล้วแล้วมันเหลือน้อยแล้ว มันเหลือน้อยแล้ว เปิดไปแล้วแล้วมันเหลือน้อยแล้วนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะกำลัง เรียง เรียงผ้าให้นะคะ จะได้รู้ว่าได้อะไรบ้างนะสำหรับกระสอบนี้ จริงๆก็จะโชว์ให้ดูก่อนทุกตัวนะ ท้ายก็จะให้แคป อีกทีนะ ใครสนใจกางเกงเวสป้อยชายป้ายส้มนะ มาเลย สวยๆเลยค่ะ ดูก่อน อือหือ ปังมากกระสอบนี้ <laughs> นี่ <coughs> ใครรออยู่แคปหน้าจอสั่งได้เลยจ้า ลงใหม่ๆเลย